สวัสดีครับเด็กๆนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องนะครับ รูปหน้าตัดของรูป เรขาคณิตสามมิตินะครับ จากจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราก็ได้เรียนในเรื่องของการคลี่ไปแล้วนะครับ เราได้รู้ว่าการคลี่เนี่ย หนึ่งรูปเนี่ยสามารถคลี่ได้หลายๆแบบนะครับ ได้ตามที่เราต้องการนะครับ และในส่วนนี้นะครับ เราก็จะมาลองพิจารณาหน้าตัดนะครับ หน้าตัดเป็นยังไงนะครับ ให้นึกถึงการหั่นผักอย่างเงี้ยครับการหั่นแอปเปิลอย่างเงี้ย หั่นตามแนวขวางกับหั่นตามแนว เอ้ย หั่นตามแนวนอนกับหั่นตามแนวตั้งเนี่ย มันมีลักษณะที่แตกต่างกันหรือไม่นะครับ ลองดูเนาะ ถ้าเกิดหั่นแนวนี้นะครับ แนวนี้นะครับ รูปที่ออกมา มันก็จะเป็นรูปวงกลมแบบนี้ใช่ไหมครับ แอปเปิลนะครับ แต่ถ้าเกิดหั่นตามแนวนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นรูปอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่า เนี่ยครูอาจเขียนไม่ค่อยสวยหน่อยนะ นะครับ เนี่ย อันเนี้ย สอง สองรูปเนี่ยนะครับ คือภาพที่หั่นออกมานะครับ คือจะไม่เหมือนกันนะครับ มุมมองจะไม่เหมือนกันนะครับ หน้าตัดจะไม่เหมือนกัน นะครับ เขาเรียกเป็นหน้าตัดเนาะ ตรงตัดออกมาตรงเนี้ย เขาจะเรียกว่าหน้าตัดเนี่ย หน้าตัด หน้าตัดเนี่ย นะครับ หน้าตัดนะครับ ตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เรามาดูนะครับ เมื่อเราใช้ระนาบตัดรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับ รูปเรขาคณิตสามมิติเราก็เรียนรู้มาแล้วว่ามี หลากหลายนะครับ มีทั้งปริ พีระมิด ปริซึมนะครับ เป็นทรงกระบอก ทรงกรวยนะครับ ลักษณะต่างๆนะครับ ที่ครูได้ สอนนักเรียนไปแล้วนะครับ อันนี้คือรูปทรงกรวยนะครับ ทรงกรวย ถ้าเกิดมี ตัวนี้เขาเรียกว่าระนาบนะครับ ระนาบ มีระนาบมาตัดอย่างเงี้ย ตัดปุ๊บเนี่ย รอยตัดตัวเนี้ยจะเป็นรูปอะไร นักเรียนลองเดาสิ นะครับ ลองตัด ลองเดาดูสิครับ เป็นรูปอะไร อ่า ตัดปุ๊บ นะ ตัดออกมา นี่ รอยตัดจะเป็นรูป วงกลม ใช่ไหมครับ เป็นรูปวงกลม นี่นะครับ ขยายออกมาให้ดูเลย นะครับ นี่ ในส่วนของที่เป็น อ่า ด้านหน้าของเขาที่เราก็จะเห็นเนี่ย ถ้าเกิดเอามาต่อก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ปุ๊บอย่างเงี้ย เราตัดออกจะเป็นภาพวงกลมนะครับ รูปวงกลมเนาะ รูปวงกลมนะครับ รอยตัดของเขานะครับ เมื่อใช้ระนาบสามมิติ อ่า ระนาบนะครับ ตัดรูปเรขาคณิตในแนวต่างๆ นักเรียนคิดว่าจะได้รูปต่างกันไหม หรือว่าเหมือนกัน นะครับ เนี่ย อย่างเช่น ตัด อ่า ทรงกรวยตัวนี้แหละนะครับ แต่ครูให้ระนาบมันเฉียงเฉียงเงี้ย เฉียงเฉียง นักเรียนคิดว่า รูปที่ได้ออกมาจะเป็นรูปวงกลมเหมือนเดิมไหม นะครับ อ่า ลองมาดูกันนะครับ ตัดปุ๊บ อ่า เนี่ย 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 จะได้รูปนี้นะ รูปนี้จะเป็นยังไงนะครับ อ่า จะเป็นรูปวงรีนะครับ เป็นรูปวงรีนะ หน้าตัดของเขานะครับ หน้าตัด หน้าตัดนะครับ เป็นรูปวงรีนะครับ นี่ตัดแบบเฉียงๆนะครับ ลักษณะการตัดคือ ถ้าเกิดตัดเฉียงๆเนี่ย ก็จะเป็นรูปวงรีใช่ไหมครับ อ่า หน้าตัดของรูปสามมิตินะครับ ที่ตัดด้วยระนาบนะครับ จะเกิดรูปอะไรได้บ้าง ลองดูตรงนี้ อ่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นรูปอะไรครับ ตัดเนี่ย ตัดกล่องลงครึ่งหนึ่ง แน่นอนว่าก็จะเป็นรูปอะไรครับ สี่เหลี่ยม ผืนผ้าตรงนี้ใช่ไหมครับ หน้าตัดตรงนี้นะ หน้าตัดตรงนี้ อ่า หน้าตัดตรงนี้แหละ อ่า ตรงนี้นะครับ ตัดทรงกระบอกนะครับ ทรงกระบอก ตัดเฉียงนะ ตัวนี้ตัดเฉียง ก็จะได้รูปวงรีนะครับ อันนี้การตัดภาพนะครับ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะให้นะครับ นักเรียนเนี่ยลองนะครับ เดาหรือว่าลองทำการตัดภาพนะครับ จากแบบฝึกหัดในต่อไปนี้นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ